ว่า อันนะคะ ผู้หญิงอยู่ในบ้าน นี่ไงคะผู้หญิงอยู่ในบ้านคำนี้ค่ะ อันแปลว่า สงบสุขนะคะ บ้านไหนที่มีผู้หญิงอยู่ในบ้านเนาะบ้านนั้นก็มีแต่ความสงบสุขนะคะ อันค่ะง่ายๆ ผู้หญิงอยู่ในบ้านค่ะ สงบสุขคำต่อไปค่ะคำตัวนี้ค่ะ อ่านว่า จานะคะ จา ชั่วโมงแรกๆ มั่วๆไปก่อนเนาะ จา มีอะไรอยู่ในบ้านคะ มีอะไรอยู่ในบ้าน โอเค เราดึงตัวนี้ออกมาค่ะ ดึงออกมาเป็นอะไรไม่รู้ ดูไม่ออกนะคะ เหมือนอ่าโอเค อ่ะ เริ่มดูออกหรือยังคะ อันนี้ก็จะเป็นขาค่ะ อันนี้เป็นหัว เป็นตัว เป็นหาง ตัวนี้เป็นขา มันคือหมูค่ะ หมู ตัวนี้นะคะ อ่านว่าสือแปลว่าหมู แต่ปัจจุบันไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ไม่ได้ใช้แล้วค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้เราอ่านรวมกันเลยนะคะ อ่านว่าจานะคะ แปลว่า บ้าน มีหมูอยู่ในบ้าน ก็เหมือนกับคนไทยเราค่ะ เมื่อก่อนเนาะ ใต้ถุนบ้านก็เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูนะคะ หมูอยู่ในบ้านนะคะ ก็แปลว่าบ้านนั่นเองจา เห็นไหมคะ